ถามแล้วตบมือ
วันนี้ก็บวงสรวงแล้วดีใจมากๆเลยครับผมวันนี้เป็นแบบฤกษ์งามยามดีใช่ไหมครับพี่ก้า
ครับ ตอนนี้เราพูดครับครับไม่ได้นะ ถ้าอยู่กับตีต้องพูดครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มให้แบบว่าแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ได้สิครับ
โอเคครับ
จากผู้กำกับเลยค่ะ
เริ่มจากผู้จัดก่อนดีไหมคะ
งงเลย ครับก็ แนะนำตัวจริงป่ะเนี่ยครับ
จริง
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับ
จริง
งง
แล้วก็
ตัวละครลับไม่ได้เล่นเรื่องนี้ครับแต่ว่ารับบทเป็นผู้จัดไม่ได้กำกับเรื่องนี้
รับบท
รับบทเป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดของซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
อ่า
ค่ะแล้วก็มีผู้กำกับ
ใช่รับบทเป็นผู้กำกับเหมือนกันค่ะ กล้าค่ะรับบทเป็นผู้กำกับ
อ่ะน้องๆค่ะ
สวัสดีครับติติครับรับบทเป็นด้วงครับผม
เย้ต้องตบมือให้ด้วย
สวัสดีครับป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
เย้
อ่ะ
อ่ะ
เอาเลยเพื่อน
เอาเพื่อนก่อนนะเนี่ยฟังนู้นก่อน
สวัสดีครับทีนะครับรับบทเป็นโต้งครับผม
เย้
สวัสดีครับฮิวนะครับรับบทเป็นคิมครับ
เย้ เอามาแล้ว
สวัสดีครับเวฟนะครับรับบทเป็นแปะครับ
เย้น้องแต่
สวัสดีครับนอนนะครับรับบทเป็นเจมี่ครับ
เจมี่
เจตนา
ผู้กำกับก็คือรวยสุดเลย
เราต้องเด็กลงไงมาเรื่องนี้เราต้องน่ารัก
บวงสรวงแล้วค่ะวันนี้เลิกดีมากเลยฝนตกแล้วก็มาหยุดพอดีเลย
ใช่ ก็ฝนตกแล้วก็หยุด แล้วก็มีตกเบาๆให้แบบเดี๋ยวร้อนมาก แล้วก็หยุดอีก
เขาบอกว่านี่คือเทวดารับรู้แล้วนะ
ใช่ ยังไงคุณน้ำสั้น
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าบวงสรวงที่ไหนแล้วมีฝนปรอยๆออกมา แล้วพอแบบบวงสรวงเสร็จปุ๊บฝนหายแปลว่านี่คือแบบประทานพรที่แท้จริงแล้ว
โอเค คราวนี้ลุ้นต่อเลยว่าจะอย่าตกแล้วนะคะ
แสดงว่าคือเปิดกล้องได้เลย
ก็
อุ้ย
ก็จริงๆเดือนนี้ก็เปิดกล้องแล้วฮะ ปังๆ spoil แบบ
spoil
ใช่ไหม
ครับ
เปิดกล้องเลย
ใช่ครับก็แบบจริงๆน้องๆก็เตรียมความพร้อมมานานมากๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วที่แบบ อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างนะฮะแต่ว่าคือทุกวันที่มีงานนะครับน้องก็แบ่งเวลาน้องมีซ้อมบอยแบนด์มีออกงานอีเวนต์แล้วก็มาเนี่ยครับมาเวิร์กช็อป ก็
ช่วงพีคเลย
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆเวิร์กช็อปแบบเวิร์กช็อปมาค่อนข้างแบบพอสมควร
ใช่ใช่ก็คิดว่าเป็นจำนวนที่เยอะครั้ง
ใช่ใช่
สำหรับ ในการ
เยอะเยอะ
ในการเวิร์กช็อปสำหรับก้านะ แต่ก็ยังจะรู้สึกว่ายังต้องเวิร์กช็อปต่อไปอีก
แต่
ไปเรื่อย
เปิดกล้องด้วยเวิร์กช็อปด้วยเปิดกล้องด้วย
ๆ ใช่ค่ะ ก็ให้แน่นไปเรื่อย
แต่ว่าเห็นมีนักแสดงหน้าใหม่ๆ
ๆ ใช่
ยังไงคะ
ยังไงครับ
ผู้กำกับก่อนเป็นยังไงคะน้องๆเรา
น่ารักก็คิดว่าน้องๆโดนชูดมาด้วยความแบบตรง character เนาะแล้วก็น้องๆก็ใหม่แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็เตรียมตัวน้องมาได้ดี ต้องรอดูในซีรีส์ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้คาดหวังนะ
ผ่านเวิร์กช็อปมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่เวิร์กช็อปที่ผ่านมากับน้องๆหน้าใหม่
ก็ ถ้าน้องๆหน้าใหม่เราก็ต้องตีป๋อเนาะ ซึ่งก็คิดว่าตอนนี้น้องพร้อมมากๆแล้ว แล้วก็เข้าใจตัวละครแล้ว มี คลาสล่าสุดมีแบบมีการร้องห่มร้องไห้กันไปบ้าง เล็กน้อย เพราะว่าแบบเหมือนพอเข้าถึงตัวละครแล้วเขาก็จะรู้ว่าตัวละคร เป็นอย่างนี้ได้เจอตัวละครกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่ออกมานี่คือเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบ happy สนุกสนานอันนี้มีร้องไห้ด้วย
เขาเรียกว่าร้องไห้ปลื้มปิติแบบได้เจอแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ย
ทีนี้พอแบบว่า trailer ก็คือโอ้โหยอดวิวแบบถล่มทลายมาก พอมาถึงใกล้จะเปิดกล้องอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ความกดดันของแต่ละคน
อุ้ยสำหรับตีก็คือรู้สึกว่าต้องทำให้แบบดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
พูดดัง
อ๋อครับผมก็รู้สึกว่า เราต้องทำให้ดีกว่าเดิมครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยวันนี้ เพราะว่าตอนที่ pilot คือได้กระแสตอบรับจากพี่ๆทุกคนแบบก็ดีพอสมควรครับใช่
ๆอ่ะขอละค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าเหมือนตีเลยครับที่อยากทำให้ดีมากๆ ก็ตอนนี้คือเราเวิร์กช็อปแบบเข้มข้นสุดๆก็หวังว่าเปิดกล้องไปเราจะทำได้ดีแล้วก็ทุกคนจะชอบนะครับ
อ่ะอยากฟังน้องๆใหม่บ้างหลังจาก trailer ออกไปแล้วคือทุกคนรอเรื่องนี้มากเลย พอเราได้แบบเข้ามารับบทด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ ก็อยากจะแบบตอบรับความคาดหวังของทุกคนในการทำให้ดีที่สุดครับ
ส่วนตัวผมก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยครับ แล้วก็
ตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะอะไร
เพราะว่าก็เหมือนเป็นครั้งแรกด้วยครับที่ได้เล่นซีรีส์อะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากตั้งใจมากๆให้ทุกคนออกมา แล้วก็ชอบผลงานของพวกผมครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วย ครับ ก็ผม
มีใครช่วยให้หายตื่นเต้นบ้าง มีใครช่วยนี่ รุ่นพี่รุ่นพี่เลยเป็นรุ่นพี่ด้วยเขาทำยังไงคะเขาทำยังไง
แกล้งผมครับ
ชวนคุยเขาเรียกชวนคุย
เขาเรียก entertain
ใช่ entertain
แล้วหายตื่นเต้นไหมคะพอแบบว่าติดแกล้ง
ก็หายตื่นเต้นครับเหมือนมีเพื่อนครับแต่เขาเต็มที่ ก็ พยายามทำออกมาให้เต็มที่ครับ แล้วก็ ตั้งใจมากๆ
ครับ
ทางนี้ล่ะคะ
เขาก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกน่าจะเป็น ซีรีส์เรื่อง แรกด้วยที่เป็นซีรีส์ใหญ่ขนาดนี้
พี่อ๊อฟเตรียมตัวปั้นน้องๆหน้าใหม่อีกแล้วยังไงคะ
ครับ ครับก็จริงๆก็ โอ้โหพูดยากจังเลย
โอ้
ก็เขาเรียกว่าไงครับเราชอบนะกับการที่ร่วมงานเด็กใหม่ๆเพราะเรารู้สึกว่าเขา มันมีอะไรให้เราแบบ ได้ค้นหาแล้วก็เป็นความ fresh ที่คิดว่าทั้งตัวทีมงานเองหรือตัวคนดูเองอ่ะจะได้สิ่งนี้กลับไป เราคาดหวังไหมก็ ส่วนตัวก็คาดหวังนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอยเยอะมากๆเลยแล้วแบบนักแสดงก็ใหม่ยกแผงครับแต่เราสนุกกับมันจริงๆถ้าเกิดในฐานะทีมงานนะมัน
เอี่ยม
challenge ตัวเราด้วยว่าเราจะสามารถทำให้เด็กๆอ่ะเขาเติบโตไปได้แค่ไหนส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันน่าสนุกครับเลยตัวเนี่ยตัวสองคนนี้น้องๆก็เขาก็แบบเป็นเรื่องแรกที่ได้ไปรับบทนำเหมือนกันดังนั้นอ่ะเหมือนทุกคนก็คือใหม่หมด
จริง
ก็มาดูกันว่า เราจะทำมันได้ไหมแต่ว่าเชื่อว่าทำได้เพราะว่าเห็นความตั้งใจของทุกคนรวมถึงตัวทีมงานด้วยครับ
อ่า อ่า
ครับผม
อย่างผู้กำกับเองก็คือพอเป็นแบบว่าเด็กใหม่หมดแล้วมาแบบป๋อตี เหมือนเขาแอบกังวลแล้วบอกว่าต้องมาแบกเรื่องนี้ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยผู้กำกับว่าไงคะ
ไม่แบกนะก็คิดว่าตอนนี้ ไม่น่าจะเรียกว่าแบกเรียกว่าสนุกกับทุกวันที่ได้ทำดีกว่าตอนนี้ก็ทุกเวิร์กช็อปก็ไม่ได้มีความกดดันอะไร
อืม
แล้วก็มีแต่ความสนุกแล้วก็
อืม
คิดว่าตอนนี้ทีมงานก็เตรียมงาน มากแล้วแบบ พร้อมแล้วจริงๆอ่ะเราสามารถแบบเปิดได้เลย
อ่า
เลยแหละแต่ว่า
นี่พูดขนาดนี้นี่คาดหวังแล้วนะว่า
เราจะมี
ออกจากนี้ปุ๊บเปิดเลย
โอ้โห
มามันก็เปิดเลยแต่ว่าจะมีการติดงานอะไรเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก่อนพอเข้าช่วงเวลาที่เปิดได้เราก็จะเปิดเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณ กลางเดือน
กลางเดือน
กลางเดือนกลางเดือนนี้
ประมาณกลางเดือน
แต่เด็กเขากำลังมานี่ต้องขอคิวไหมคะต้องขอ
เราวางคิวไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแหละ
มันคือการจัดสรรเรียบร้อยแล้ว
จัดสรรเรียบร้อยแล้ว
ใช
ใช่ไม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะกระทบเรื่องเด็กแล้วก็เรื่องด้วงหรือเรื่องไหนเลยเพราะว่า
่
เด็กดวง
มีการวางทุกอย่าง ไว้อย่างดี มีคิวน้องมีคิววางไว้ทุกอย่างอย่างดีแล้วก็รู้ว่าตรงนี้ต้องซ้อมอะไรตรงนี้ต้องเวิร์กช็อปอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีบางทีน้องก็เต้นมาแล้วก็มาด้วงหรือไปด้วงแล้วก็ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเสร็จก็แบ่งคิวกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับการนะ
อ่าฮะ อ่า แต่ว่าพี่อ๊อฟพอแบบมีน้องใหม่เข้ามาเนี่ยเหมือนหลายๆคนคาดหวังว่าด้วยความที่เราแบบปั้นเด็กใหม่มาปู้ป้ามตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งสี่คนเขาฝากความหวังไว้ไหมคะ
ต้องถามน้องแต่คิดว่าทุกคนก็ต้องคาดหวังครับผมว่าก็จริงๆผมก็คิดว่า ถ้าซีรีส์ออกมาดีอ่ะผมว่าทุกคนก็จะดังไปด้วยกัน แล้วเราก็มั่นใจมากว่ามันน่าจะออกมาแบบทุกคนประทับใจเพราะตัวผมเองผมไม่ได้เป็นผู้กำกับเรื่องนี้แต่ว่าคือ พยายามแบบติดตามใน process ต่างๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนุกมากๆครับแล้วแบบคือจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์แบบว่าเหมือนที่เราเคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยรักใสๆอะไรเงี้ยซึ่ง ผมคิดว่ามันก็ใช่ แต่ว่ามันมีรายละเอียดอะไรหลายอย่างในนั้นน่ะที่สำหรับผมว่ามันไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ ถ้าทุกคนเห็นใน trailer อะเนาะมันยิ้มตลอดเวลา แต่ว่าทุกคนอะยืนยันกับผมว่ามันคูณนั้นไปอีก เป็นไงกดดันไหม
โอ้โห
ตอนนี้เกรงเลย
ใช่แต่ว่าน่าจริงแล้วว่าเราก็มีทีมที่เป็นที่ปรึกษา ของบทด้วย
ใช่
อีกอันนึงผมว่าคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถามน้องๆเองนะครับโดยเฉพาะนะฮะตีตีป๋อ เขาก็ เขาเรียกว่าเขาอินกับเรื่องนี้มากๆใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทุกคนทำงานอย่างสามัคคีเป็นทีมคิดว่าเนี่ยพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็น เด็กแบบว่าเพิ่งแรกเกิดหรืออะไรก็น่าจะปังไปด้วยกันครับ
อย่าง
เพิ่งแรก
เองเนอะอย่าง ของกับติติเนี่ยเขาก็ร่วมงานกันมาเยอะมากความสนิทความอะไรพวกเนี้ยเคมีจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะก่อน
เคมีจนถึงตอนนี้ก็คิดว่ามีบางอย่างที่ พัฒนาขึ้น
อ่า
ก็พยายามดูในสื่อเนาะพยายามดูในสื่อว่าแบบเอ้ยเขาไม่แบบเขาจะจับตัวเขาก็จะเป็นแบบ
คือเนี่ยคือปอติติเขาจะมีความแบบ เกรงใจอะไร
ใช่แต่บอกเลย
ใจจะแตะตัวกันอยู่
สิ่งที่ใช่สิ่งที่ไม่ได้เห็นในสื่อต่างๆ เหล่านั้น เชิญชมที่ด้วงค่ะ
หรือด้วงจะทำให้เขา
เฮ้ย
แบบสนิท
เออโอเค ตื่นกระเต้นเลย ใช่ ใช่จริง ๆ แล้วก็คิดเป็นเพราะว่าด้วยตัวบทของนิยายด้วยแหละ ที่มันมีการพัฒนาไปเป็น step step ที่ทำให้น้อง
ใช่ใช่
ที่น้องต้องค่อยๆ ขยับความสัมพันธ์ ซึ่งก็คิดว่าก็จะทำให้คนดูสนุกกับสิ่งนั้นนิยายเขียนมาดีมากค่ะ แล้วก็ นักเขียนก็มีการให้ความช่วยเหลือด้วย paper ข้อมูลนักแสดงต่างๆ อย่างเงี้ยได้เยอะอยู่ แล้วก็ต้องขอบคุณนักเขียนด้วยเนาะไม่งั้นน้องจะวิเคราะห์ตัวละครได้ไม่ถึงนี้เลย เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้น
แล้วเขาก็ให้แบบอิสระทางความคิดอะไร
ใช่
ก็คือน้องๆสองคนก็คือมีส่วนร่วมเรื่องของตัว character ตัวละครด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือมี base ฐานเป็น character ตัวละครจากนิยายค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในแง่มุมต่างๆ จากนิยาย เพราะว่าตอนที่เราซื้อนิยายเราก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาเตรียมเรื่องนี้เพื่อจะเป็นซีรีส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นเขาก็จะมีการเขียนที่แยบยลที่ใส่ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้นิยาย เพื่อให้ต่อเติมได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ก็ยังอยู่ในทางของเขา ได้อย่างถูกต้องอะไรแบบนี้ก็คิดว่า เราพร้อมแล้วละค่ะ เราพร้อมแล้ว
เมื่อกี้บวงสรวงนี่คือแค่เขาแบบสบตานี่กรี๊ดกันแบบสนั่นแล้วนะเพราะฉะนั้นด้วงต้องมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ยาดมไหมคะหรือว่ายังไงดี
ต้องกี่โหลต้องเหมาโหลไหมยาดม
ต้องเหมาโหลแล้วถ้าลองเข้าด้วงดูสักด้วงกับเธอดูสัก product หนึ่งจะรู้ว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ใช้สิ่งนี้จะได้ สุดๆเลย
จริงครับก็ยังเหมือนเดิมอย่างเช่นเมื่อกี้บวงสรวงข้างบนก็แบบแดดออกอะไรอย่างนี้ก็สามารถคีบเข้าได้
ใช่ ครีมกันแดดเข้าได้เลย
เมื่อวานขายต่อ
ขายต่อ
ขายต่ออ่ะน้องๆเด็กใหม่อยากจะฝากอะไรแบบเหมือนให้แฟนๆเขาเปิดรับเราเข้าอยู่ใน ดวงใจบ้าง <laughs> อ่ะลอง
ก็ผมยิวนะครับรับบทเป็นคิม เป็นเพื่อนของฉินครับผมก็จะเป็นตัวละครที่คอยให้คำปรึกษาฉินก็พยายามสุดๆครับกับเรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันแล้วก็ฝากด้วยนะครับผม
มีท่าแบบว่าอ้อนๆนะมีท่าใส่กล้องเนี่ย
มามี
เห็นเขาทำก็เลยอยากทำบ้าง
ตีสอนมาตั้งแต่ ประมาณ 4 เดือนที่แล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็คือจับกัน
ก็จะประมาณนี้ค่ะถ้าตีตีเลี้ยงทุกคน
เลี้ยงกันทั้งเรา
เลี้ยงกัน
เราอะคะว่าไง
ครับก็ชื่อทีนะครับก็รับบทเป็นโต้งครับเป็นเพื่อนของชินเหมือนกันครับแล้วก็ ตัวผมก็เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับกลุ่มนี้ครับก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็ฝากผมไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ อ่ะผมมัมมี่ด้วยแล้วกันครับ
<laughs>
ครับก็ชื่อเวฟครับรับบทเป็นแปะเพื่อนซีของด้วงครับ
เพื่อนซี
เป็นสาย support ครับสร้างสีสันให้ ชีวิตแปะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ท่า ทางนี้แล้ว
ครับสวัสดีครับชื่อน็อตครับรับบทเป็นเจมี่ครับก็จะเป็นเพื่อนของด้วงเหมือนกันครับก็จะเป็นคนที่คอย ช่วยด้วง คอย support แล้วก็สร้างสีสันด้วยครับ
ยังไง
อ้อนยังไง
สองคนนี้
ต่อคนนี้ยังไงต่อคนนี้ยังไง
นี่ยังไม่โดนยังไม่โดน
โดนได้
โดนได้โดนได้ สวัสดีครับ ชื่อติตินะครับผมรับบทเป็นด้วงครับ
สวัสดีครับ ชื่อป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
มีท่าคู่ไหม
คิดว่าพูดกับ
อุ้ย
จริง ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฟังนะ โอเค ขอแถลงข่าวล่มเรือค่ะ
โอ้โห
เพราะว่ารู้นะว่าตอนที่บวงสรวงเมื่อกี้ข้างบนน่ะ พอมีเทียนจุด แค่บวงสรวงเทวดาค่ะ
อุ้ยผมเห็นเหมือนกันพี่ก้า
กำลังพูดกับพี่ป๋อเลยว่า
เอานะไม่นั่นใช่ไหมไม่
ครับ
เดี๋ยวอัพโหลดเลยนะตีปอตีเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไร
แล้วแผนของเรื่องนี้คือเปิดกล้องแล้วได้ดูปีนี้เลยไหมคะ
ยิงคำถามเก่งมาก
ยิงเก่งมาก ลวงรับตับแตกปะเนี่ย
ก็ plan ว่าปีนี้ละกัน ก็รอติดตาม
พี่ออฟอยู่ต้องถามเลยไง
ป๊อปเป็นคนที่ spoil ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่มีใคร spoil ได้เท่าเธอ เพราะว่าอะไร ทุกคนกลัวห้องดำหมดค่ะ
เข้าเองได้ไหม
ปีนี้ได้ดูแล้วแน่นอน
ปีนี้คาดหวังนะครับ ว่าจะได้ดูถ้า plan ไม่เปลี่ยน แต่ถ้า plan เปลี่ยนก็ปีหน้า
เพราะว่าออปชั่นตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ มันก็จะมีแบบ
โดยองค์รวมใดเอ่ย
แบบช่องแบบเชิงอะไรอย่างเงี้ย
สปอนอะไรอย่างนี้แต่ว่า plan ไว้ว่าปีนี้
ปีนี้พยายามปีนี้ค่ะ
ใช่ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยช่วยแบบ
ครับผม
support
ให้ support จะได้
จะได้ดูไวๆ
ไว
อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อยอ้อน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 
มัมมี่ มัมมี่
ไม่ต้องช่วยกันทุกคนต้องช่วยกันทุกคน3 2 1
มัมมี่
แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะหมามีนะคะแบบทุก
ทุกโพลครับ
คุณตาคุณย่าคุณยายสามารถคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่สาวสามารถมาดูได้แล้วก็ support กันได้นะ
ใช่ครับ เหลือโพลหนึ่งอ่ะ
ฮะอีกโพลหนึ่งอ่ะ คือเก็บไว้
อ๋อ
อ้าว เงียบเลยอ้าว
อ่ะ
ครับก็คือก็ฝากซีรีส์ด้วงกับเธอด้วยนะครับผมครับ
ครับฝากด้วยนะครับ ก็ เราจะทำให้เต็มที่ครับทุกคน
อ่า
โอเค ขอบคุณค่ะ